อ่าสวัสดีครับเกษตรสวนพริกมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็มาเก็บพริกแดงเจ้าของนะครับผม พนักงานเก็บก็ อยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับ จักสิมาเพิ่มอีกหรือบ่มาบ่ฮู้ครับ รอบที่แล้วก็ได้อยู่ สี่ร้อยสิบสี่โลครับผม
ข้อยก็อินไปนำเจ้าแล้วเด้อบาด
ที่ปลูกก็ประมาณ ห้าสิบถาดครับ แต่เบื้องรอบนี้สิได้จักถุง กำลังแดงๆอยู่ครับ
จม
พนักงานเก็บเพิ่นก็ม่วนหัวกันอยู่ นี่ครับลูก คืออยู่ครับ ถ้าเบื้องบ่ายๆสิได้ จักสอบครับ พื้นที่ก็ประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งไร่ครับผม หลอกหนึ่งเก็บเขียวหลอกหนึ่งเก็บแดง กำลังเริ่มเป็นแดงๆแล้วครับ นี่ครับ หารับจ้างเก็บแต่ของเพื่อนหลายมันมื้อนี้มาลงของเจ้าของนะสิเป็นจั่งใด
เว้าก็ผู้บ่เว้าฮ้อนล่ะ
มานำเขาแหน่
ขนาดอยู่อันนั้นอันลูกอันแถวอันข้อนั่นเสื้อนั่น อุ้ยยุ่มใหญ่กว่าอัน
เดี๋ยวถาเบิ่งว่า
หัวแมงวัน ข้อเสื้อน่ะ
ช่างมาจิ ได้จักโลครับผม อ่าเรียบร้อยไปแล้วครับเก็บ รอบนี้ก็ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโลเลยครับ บักพริก หนึ่งไร่ประมาณห้าสิบถาดครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลครับผม น้ำหนักก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เพราะว่าลูกมัน นี่ครับลูกจิ ใหญ่อวบ สั้นครับสั้นบ่ยาวปานใดครับแต่ว่าลูกมันอวบครับน้ำหนักดีนี่ คันแม่นใส่เต็มถุงนี่แล้วครับถ้าใส่เต็มถุงนี่อัน แบบบ่ต้องมัดเสมอปากนี่เกือบยี่สิบโลครับผม ลูกสั้นๆอวบๆน้ำหนักดีครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ถือว่า สุดยอดครับกูปีนี่ปลูกเก็บหมดสวน เต็มที่ก็ได้บ่เกินเจ็ดสิบถุงครับผมอันนี้แค่ ครึ่งหนึ่งครับอีกครึ่งหนึ่งก็ไปปลูกเขียวได้ อัน สี่ร้อยกว่าโลก็ถือว่าโอเคครับ ที่ผ่านมานี่ได้อยู่ สี่ร้อยสิบสี่อันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ขึ้นมาอีก ห้าสิบหกสิบโลครับห้าร้อยกว่าโลได้ขึ้นมาห้าสิบกว่าโลก็โอเคครับ ฝากติดตาม ช่องเกษตรสวนพริกนำเด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา รับชมช่องครับผม สวัสดีครับ